นี่ไงนี่ไงแม่เป้ ใช่ไหม มีแมงแคงด้วย เดี๋ยวค่อยมาดู นี่หอยนี่เคยกินไหม หอยหอมเนี่ยเขาเรียกหอยหอม
40 บาทแม่
มึงต้องเคยกินนะเอาไปทำให้กิน
อันนี้เท่าไหร่คะเนี่ย200จ้าขวดนึงน้ำผึ้ง
แมงดาเนี่ยไอนี้คือหอย
อันนี้ไปทำอะไรกินอ่ะพี่เพชรเอาไปต้มเหรอ
เห็นเขาเอาไปต้มเอาไป
หอยนาไหม
ไม่มันเป็นหอยในป่า
หอยหอมหอยภูเขาค่ะ
หอยภูเขา
เป็นหอยป่า
ไปต้มจิ้มน้ำจิ้มเหรอ
มันจะมีกลิ่นเหมือนกับขอนไม้เนาะกินคือขอนไม้เนาะ เออหอมหอม
เรื่องหอยเชอรี่ แกเป็นไม้เหมือนกัน
ดูแมงอันนี้คือหอยเชอรี่ค่ะ ตัวนี้คือหอยเกลือ มันจะออกรสชาติขม
ใบมาละ50 บาท
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นหอยหอม หรือว่าเรียกว่าหอยภูเขา
หวายหวาย แกงไปแกงใส่หมูใส่ไก่ได้
ไม่รู้ว่าไปทำไง
150
50อ่ะ
50 บาทจ้ะ
เท่าไหร่เนี่ย
มา300จ้ะ
ไหน โอ้ผมเลยว่าให้200เกือบให้เพิ่มอีกเอาดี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 
ค่ะ ค่ะก็บ่เอาหรอกค่ะ ค่ะก็ดีทอดคือเก่า
แต่ว่าถ้ามันมี50
อันนี้เขาเอิ้นว่าตออย่างก็ตอใหญ่
อันนี้ตอหลุมจ้ะตอในดินจ้ะ
อ๋อตอนนี้เขาเอิ้นตอหลุนนะคะ
อันนี้เขาจะ
อันนี้ตอหลุน
ตอในกกใหม่
ต้นนี้หัน ตัวนี้ตอทึ่งต้นไม้ ค่ะตอมันมีสองพัน มันมีสองชนิดนะคะ อันนี้คือตอต้นไม้
หมอไม่ลอง
อันนี้คือตอที่มันอยู่ในดินเขาเรียกตอหลุนค่ะ ตัวนี้ราคาจะแพงกว่า ตัวจะใหญ่กว่า
มันก็คือแพงนะน่ะ มึงคิดดูขนาดนี้
อันนี้คือเขาใส่ถุงเอาไว้แล้ว
ตำน้ำพริกจ้ะ
กินเขาบางคนเข้าไปตำป่นตำพริกอะไรกัน หรือจะกินเล่นเจ้าของสมัยเจกินเออครับ แต่ต้องเอาไปคั่วกันนะบางคนก็กินสดๆมันจะกัดปาก